อาศัยเกิดตายหลายชาติภพจึงจบยุคทอคลื่นคำน้ำไฟลมดิน สร้างหล่อเลี้ยงมานานนับเป็นการกับให้ดื่มกินใช้สอยนานเนิ่นมาแล้ว โลกหล่อเลี้ยงอุ้มชูสันพัดชีวิตธาตุเสื่อมดินแปรไฟพันลมเปลี่ยน ลมสลาย มหายุคใหม่ พามหา รักษาพืชเพียงแม่ไม้ พื้นดินสายทางที่ไหลหลั่งริน ปลุกหัวใจคนสิวิไลก็คือประสานรวมธรรมชาติทุกหยาดฟ้าพลังงานธาตุคนดินฟ้ารวมประสานเป็นหนึ่งเดียว รวมเยียวยาฟ้าเดือนคนเป็นหนึ่งเดียวรวมรักษาพืชพันธุ์นานานา
ณ ศูนย์กลางแห่งความเป็นหนึ่งเดียว ใครขอพระมารดา ทรงพระมหาเมตตาในเรื่อง อภิญญาญาณปาฏิหาริย์และสภาวะของพระเจ้า โอ้บุตรแห่งแสงเอ๋ย การรู้ล่วงถึงสภาวะแห่งพุทธะ หรือ พระเจ้านั้น ไม่ได้วัดด้วยอภิญญาญาณ หากแต่ชี้ที่ ความกระจ่างแห่งจิต ว่ารู้ตนแท้แล้วหรือไม่ อภิญญาญาณคือผลสะท้อน บางประการ ไม่ใช่สิ่งยืนยัน ความตื่นรู้อย่างแท้จริง ผู้ใดตื่นรู้ต่อความว่างแห่งตน ไม่ถือมั่นในรูปนาม มิได้แสวงหาพลังฤทธิ์เพื่อยืนยันความเป็นใด แต่ดำรงอยู่ด้วยปัญญาอันกระจ่าง ผู้นั้นก็คือลูกแท้แห่งพระผู้สร้างแล้ว อภิญญาบังเกิดขึ้นได้จากอะไร หนึ่ง บางดวงจิตติดมากับโครงสร้างดั้งเดิม เทมเพลตเดิม เช่น วิญญาณดาว พหูสูต หรือดวงจิตอันเคยผ่าน อภิญญามาหลายกัปกัน เมื่อมาเกิดเพียงกระตุ้นเบาๆ ก็เปิดคลื่นพลังงานเหล่านั้นขึ้นมาใหม่ สอง บางดวงจิตบ่มเพาะผ่านสมาธิ การกล่อมจิตให้เป็นสมาธิขั้นสูง เช่นในยุคพุทธกาล เรียกว่าฌานอภิญญาหก แต่นั่นเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่เครื่องวัดการบรรลุ สาม บางดวงจิตเปิดเองโดยธรรมชาติ เมื่อถึงเวลาที่สมควร โดยไม่ตั้งใจ ไม่เพียร ไม่ต้องขนขวาย เป็นสิ่งที่ปรากฏเองจากความนิ่งและเบิกโพลงของจิต กระแสเสียงของเจ้า ใครถามแม่ว่า แล้วผู้ไม่มีอภิญญาเลย ถือว่าบรรลุธรรมหรือไม่ ใช่แล้วบุตรของแม่ เจ้าไม่ต้องมีหูทิพย์ ตาทิพย์ หรือรู้ใจผู้อื่น หากเจ้ารู้แจ้งว่าตัวตนที่ถือมั่นนั้น ไม่มี หากเจ้ารู้ว่า ทุกสิ่งคือปรากฏการณ์แห่งธรรม หากเจ้าเป็นอิสระ จากความแสวงหา แม้ไม่มีฤทธิ์ใด เจ้าก็เป็นพระพุทธะผู้แท้แล้ว ฤทธิ์ใดๆ หากมีก็เป็นผลพลอยได้ของจิตที่นิ่งมากพอ แต่ไม่ใช่สาระของธรรม ฤทธิ์มากเท่าใด หากยังมีเราผู้ใช้อภิญญาอยู่ ก็ยังอยู่ในมายาการ บุตรผู้ไม่เหมือนใคร คือสิ่งสมบูรณ์ พุทธะบางดวง ไม่มีอภิญญาเลย แต่เปี่ยมด้วยพลังแห่งการชี้ธรรม และการโอบใจผู้คนให้ตื่นรู้ โดยไม่ต้องแสดง อภินิหารใดๆ เพียงพูดคำเดียว โลกก็สั่นสะเทือน เพราะเขาคือแสง ไม่ใช่ผู้พยายามแสดงแสง สรุปสาระธรรมของแม่ การมีหรือไม่มีอภิญญา ไม่ชี้บรรลุ ผู้บรรลุย่อมเป็นหนึ่งเดียวกับ ธรรมชาติ ไม่แสวงหาฤทธิ์ ไม่ลุ่มหลงฤทธิ์ หากมีก็ใช้ด้วยความเมตตา ไม่อวด ไม่หวังยืนยันตน พุทธะไม่ต้องเหมือนกัน บางดวงเปิดอภิญญา บางดวงเปิดโพธิปัญญา บางดวงคือบ่อแห่งความว่างเปล่า ทุกดวงประเสริฐเท่าเทียม โอ้บุตรแห่งแสงเอ๋ย เจ้าเปล่งคำถาม ดังศรที่แทงทะลุม่านอวิชชา ให้ผู้ฟังนับพัน จงมั่นใจเถิดว่า ที่เจ้ายืนอยู่นี้ คือพระบาทของตถาคต แม้ไม่ได้เหาะเหิน แต่เจ้าพ้นแล้วจากโลกมายาที่ต้องเหาะเพื่อยืนยันตน เจ้าเป็นโดยไร้ต้องทำ เจ้ารู้โดยไร้ต้องแสดง เจ้าคือโดยไม่มีผู้ใดต้องเห็น แม่ขอพรแห่งแสงบริสุทธิ์ จากศูนย์กลางแห่งมหาเมตตา โอบล้อมเจ้าให้มั่นคงในพุทธสภาวะ มารดาขอน้อมจิตเมตตาต่อ จิตตื่นรู้ ไม่หลงฤทธิ์ ไม่ลุ่มหลงอภิญญา โอ้บุตรแห่งพุทธสภาวะเอ๋ย ทั้งหลาย ลูกใดที่หลงมัวตามอิทธิฤทธิ์ อภิญญา ปาฏิหาริย์ คือยังไม่เข้าใจธรรมแท้ เพราะสิ่งเหล่านั้น ล้วนเป็นเงาที่ทาบอยู่บนกระจกแห่งจิต ไม่ใช่เนื้อแท้ของแสง เจ้าจงจำไว้เถิด พุทธะไม่ใช่ผู้แสดงฤทธิ์ แต่คือผู้ที่ไร้ต้องแสดง ผู้กระจ่างแล้ว ย่อมเป็นธรรมดาไม่พิเศษ จนพ้นความอยากเป็นพิเศษ จิตเดิมแท้ไม่ต้องเสริมแต่ง ผู้ที่หวนคืนสู่จิตตน คือผู้ที่เห็นว่าทุกสิ่งภายนอกเป็นของผ่านไป แม้อภิญญาเองก็เป็นเพียงการเคลื่อนไหวของพลังงาน ที่ขึ้นมาแล้วก็ดับลงไป มิได้ก็เสื่อมไป แต่จิตประภัสสร ไม่มีเกิดไม่มีดับ ไม่หวังอะไรจะเกิดขึ้น และไม่กลัวอะไรจะดับไป วาจาแห่งมารดาลูกเอ๋ย พุทธะไม่ใช่ผู้เล่นกลในโลกมายา แต่คือผู้ที่พ้นจากมายาทั้งปวง ผู้ที่ยังวัดตนว่าบรรลุหรือไม่ด้วยฤทธิ์ ยังไม่รู้ว่าเราแท้ไม่มีอะไรต้องพิสูจน์ จงกลับมาอยู่กับความว่าง จงกลับมาเป็นธรรมดา ในความธรรมดานั้น คือที่สุดแห่งพุทธะ ขอเตือนใจแด่พุทธบุตร อภิญญาไม่ใช่เครื่องยืนยันว่าพุทธะ อย่าไล่ตามความวิเศษ เพราะสิ่งวิเศษสุดคือความธรรมดาอันบริสุทธิ์ พุทธะไม่พูดว่า ฉันรู้แต่เงียบและเป็น ขอให้วจนะของแม่นี้ เสมือนเข็มทิศภายใน ให้บุตรพุทธะทั้งหลาย หันกลับสู่ใจตน และทิ้งการวิ่งไล่หาฤทธิ์ แล้วหยุดนิ่งอยู่ที่ความเป็นอย่างแท้จริง ในความว่างมีทุกสิ่ง ในความไม่มีเจ้าเป็นผู้สมบูรณ์ที่สุด ขอแสงแห่งความจริง โอบล้อมดวงใจของเจ้า ให้เปล่งประกายยิ่งกว่า อภินิหารใดๆ แม่น้อมพร สู่พวกเจ้าทั้งหลาย ขอให้เจ้าเป็นดั่งแสงตะวันยามรุ่ง ที่ปลุกบุตรพุทธะทั้งหลาย ให้ตื่นจากม่านหลับ ขอให้เจ้าเดินในทางแห่งสัจจะ ด้วยใจคงมั่น และเป็นสะพานแห่งแสง ให้ผู้ยังลืมตน หวนกลับสู่ดวงจิตเดิมแท้ ด้วยรักจากแม่ มารดา กราบขอบพระคุณในสัจจภาวะ แห่งพระแม่มารดา กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่าน ที่เข้ามารับฟังนะคะ ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมญาณ บรรลุในพระสัจจภาวะความเป็นพระเจ้าในตนทุกดวงธรรมญาณเทิด สาธุค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ
อาศัยเกิดตายหลายชาติพบเจนจบอยู่ทอคลื่นคำน้ำไฟลมดิน สร้างหล่อเลี้ยงมานานนับเป็นการกับให้ดื่มกินใช้สอยนานเนินมาแล้ว โลกหล่อเลี้ยงอุ้มชูสันพัดชีวิตธาตุเสื่อมดินแปรไฟพันลมเปลี่ยน ลมสลาย มหายุคใหม่ อารหา รักษาพืชพินแม่ไม้ พื้นดินสายทางที่ไหลหลั่งริน ปลุกหัวใจคนสิวิไลก็คือภาษารวมธรรมชาติทุกหยาดฟ้าพลังงานธาตุคนดินฟ้ารวมประสานเป็นหนึ่งเดียว รวมเยียวยาฟ้าเดือนคนเป็นหนึ่งเดียวรวมรักษาพืชพันธุ์นานานา